สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องกำลังติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพรครับคิดฮอดคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะ คันเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อ Subscribe ใบบักกูดให้แน่ครับผม หรือกดติดตามนั่นเอง มื้อนี้นะครับสิไปกินตำบักหุ่งร้านหนึ่งแซ่บแซ่บแซ่บคักแซ่บแน่คนหูจักกันนี่ล่ะพี่น้องครับ อยู่หม่องใดนั่น หรือร้านใดนั่น ไปเบิ่งกันครับบ่ได้บอกไปเดินหน้าครับผม เจ้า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  มากินตำบักหุ่งสิข้ามฟังพี่แม่
เฮ้ยสะพานแขวนสิจ้ะพี่น้องเอ้ย
บ้านแขวนพี่แม่
พี่น้อง
ร้านไหนเนาะมันคือสิแซ่บคักแท้เนาะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
พาพี่น้องไปลองกลุ่ม
นั่นน่ะ กล้าบ่
ได้สิบ่กล้าอยู่นี่
อีฉันบ่กล้าดอก
กล้า
บ่
มันอยู่เทิงแท้ๆมันก็บ่เป็นตาย้านดอก
เอ้ยขาสิบ่สั่นดิ้ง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 บ่เอ้ย
ขึ้นเครื่องคือขึ้นอยู่ซั่น
เอาเครื่องมันบ่คือกันเนาะ
เอ้ยงามเนาะพี่น้องเอ้ย ไปกินตำบักหุ่ง สิแซ่บส่ำใดวะ
แซ่บคักแซ่บ
ลุย
จนอดเข่าแม้จนนั่นกองไทย
ย่อมอดเขามากิน
จองกองไทยเขาก็มีตำบักหุ่งคือกัน มีตำส้มตำมีตำข้าวโพด มีปีกไก่ทอดแต่กินแต่ปีกไก่ทอด
ไป
คนเดียวสี่ปีกเลย
โอ้วิวนี่งามนี่
อืม
สวยเลยนี่ภาพ
อืม
โอ้โห
ใช่ไหมคะ
ปึ๊บนี่ถอยกล้องอีก
เมืองไทยก็มีอะไรสวยๆอยู่เด้อ
ถอยกล้องอีกถอยกล้องอีก สุดยอดไป พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเราออกถนนสุขสวัสดิ์
ปล่อยไฟผ้าเลาะแล้ว ครับผมแล้วเขาก็มาฮอดนะครับเป็นร้านส้มตำพาเพลินนะครับ แถวสุขสวัสดิ์พี่น้องครับ ส้มตำพาเพลินสุขสวัสดิ์พี่น้องเอาละครับบัดนี้พาพี่น้องไปซิม เบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เนาะ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะนุชอยู่ข้างในเดี๋ยวนุชออกมาเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ
จ้า จ้า
เชิญค่ะ ด้านหลังได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ การตรวจ โอ้ส้มตำพาเพลิน เสียงโป่งล่าง
โอ้ยมากันสี่สามสี่คน
ป้าดตั้งพัดลมให้เลยบ่
นี่
ไม่ได้ไงพี่ปอยฝ้าย
เออ
นี่
อายมาให้รายการ
รายการแซ่บอีสาน
โอ้
ปอยฝ้ายมาถ่ายรายการแซ่บอีสานไง
อ่า
ตอนนั้นยังบอก
ไปมาเลยพ่อ ศิลปินมากินหลายครับ
ร้านประดับยนต์
นี่นะฮะนี่ครับคุณนุช
แล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ช่อง YouTube ปอยฝ้ายถามที่ไปที่มาอันนี้คือสาขาแรก
ค่ะสาขาแรกก็ทำน้ำประดับยนต์ก่อนแล้วขายส้มตำแค่ตอนเย็น
เออ จ้ะ
กะว่าทำแบบขำๆหารายได้เสริมอย่างเงี้ยเพราะช่วงนั้นเศรษฐกิจมันเริ่มไม่ดีแล้วตอนแรกดีขายดีแล้วตอนหลังมันดาวน์ลงเราก็เริ่มหารายได้เพิ่มเงี้ยมันมีสองทางเงี้ย
ค่ะ
พอขายส้มตำมันขายดีแซงประดับยนต์
อืม
ใช่พอไปทำที่สาขาสองอุดมสุขก็เลยไม่มีเวลาทำประดับยนต์อีกตอนที่ทำสาขาแรกยังทำประดับยนต์คู่กันไป
ค่ะ
ทำคู่กันไปจนไปทำอุดมสุขก็เลยทำไม่ไหว ก็เลยเลิกประดับยนต์ไปก็เลยกลายเป็นมาทำส้มตำเต็มตัว
แสดงว่าอันนู้นอะฟังคนเยอะกว่า ใช่ไหมคะอุดมสุข
หมายถึงที่อุดมสุขเหรอคะเพราะถ้าตั้งเดิม
คนเยอะ
คืน
จริงๆที่นี่คนเยอะกว่าใช่คนเยอะกว่าแต่แค่ว่า
อันนี้มันบ่ายสอง
ช่วงบ่ายถูกต้องช่วงบ่ายของวันธรรมดาถ้าวันอาทิตย์จะทั้งวัน
ค่ะ
ทั้งวันเออ
ใช่แล้วถ้าช่วงบ่ายของวันธรรมดาไม่ว่าจะที่สาขานู้นสาขานี้ก็จะเบาๆหน่อย แต่ที่นู่นจะดีกว่าตรงที่มันมีห้องแอร์แค่นั้นเองที่นี่ยังไม่มีห้องแอร์
โอเค
ด้วยเรื่องของหาที่เช่าอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อนั่นที่มา ตัวเล็กนอนหลับ
ใช่ ตัวเล็กกำลังเปลี่ยนผ้าอ้อมอยู่
โอ้เอาสั่งเราสั่งอะไร
<laughs> เดี๋ยวออกมา ก็
หลับอ๋อหลับแล้ว
ถ้าเมนูมันเยอะมากแต่ว่า <laughs> บ้า บ้า
อยากได้สักคนเนาะ
อันนี้อำนาจเจริญที่สั่งให้ความเผ็ดได้อยู่แล้ว
อยากได้ลูกสาวอ๋อ
อันเนี้ยโคตรเผ็ดเลยเนี่ย
หลับแล้วอ๋อหลับง่ายจริง
ก็ถือว่าเผ็ดอ่ะ มีเดี๋ยวทำให้แบบผสม
แสดงว่าเมื่อกี้นี้ง่วง
อำนาจเจริญแท้มาเลยแต่เราเอามาทำกับมะม่วงมาจะลองก็เลยเอาผสม
ง่วงเหรอคะน้องพอลลี
มารวมกันเดี๋ยวกินแล้วจะเลือกได้เองว่าเราชอบอะไร
่ ฮะ
เนี่ยครับยุคโควิดนะคะต้องแยกต้องแยก
เออ
เข้ามาเมื่อกี้ยังตรวจไข้เลย
<laughs>
ทำถูกต้องทำถูกต้อง
พี่ไมค์อันนี้ช้อนกลางส่วนตัว
อืม
อ่ะอันนี้คืออย่างนี้
อ๋อ
โอ้ย
ใช่ หนูไม่ได้ให้ช้อนกลางเป็นส่วนกลางช้อนกลางส่วนตัว
สันกลางส่วนตัว
กินอย่างนี้เลย
ป้ามากินตำมิลีตัวนี้ไหม
มาแล้วเนี่ยน้องนา
อันนี้คือวันเดียวที่มีกุ้งอะค่ะ
ต้องยังไงอ่ะ
อื
มันจะคนละรสกันหมดเลยนะพี่ไม่ต้องใช่มันคนละรสชาติกัน
ม คนละรส อัน
ก่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ถ่ายถ่ายถ่าย
เอาหลวงพระบางน้ำเนี่ย
มีอยู่จ้ะอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เออพอเนี่ยเขาหลวงพระบาง เอามาชิมมาชิม พี่น้องครับ
อ่ะ
แต่ปลาหมึกกับมือใหญ่ๆหาซื้อยากเว้ย
ใช่อันนี้มันเรียกหมึกสายค่ะมันจะเน้นหนวดใหญ่ตัวเล็ก
หมึกสายเหรอ เออนั่นแหละนั่นแหละ
มันจะมีเนี่ยตัวอยู่เนี่ยตัวมันนะอ้ายเนี่ย
โอ้
ตัวแค่เนี้ย
แต่หนวดมันใหญ่
หนวดมันใหญ่
แม่เขาชอบ
ชอบ
หนวดปลาหมึกอันนี้มาก
โทษนะคะคุณแม่ ถ้าใครชอบหนวดปลาหมึกอ่ะก็จะเป็นยำอันนี้ถ้าเรากินหมึกกล้วยอ่ะมันจะตัวใหญ่หมึกหนวดเล็ก มันจะสลับกัน
จ้า อุ้ยพี่น้องครับบัดนี้
น้องดาว
มามามา
เป็นไงล่ะ
วัยรุ่น
<laughs> แสดงว่าชวนมานานแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะอ่ะ
ใช่ วันนี้หลวมตัวมา
นั่นน้องมาแล้วร้อนๆ
โอ้โห อันนี้คือไม่ใช่ว่าเห็นอ้ายแล้วให้เยอะพิเศษอันนี้ปกตินะ
ปกติจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอ้อีลาบอก
ตามสูตรใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่ว่าให้
วิลาเป็ดชอบ
ปกติพิเศษก็คือเต็มที่ให้อ้ายเลยแหละ
ไข่มุกเป็นไฟชีสเร็ว
จะ
อย่า
ลงมา
อ่ะอยากเอาไปทางนั้น
ชีสผง
กินด้วยกัน
มาเร็ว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 
คือถอดคู่เนาะ
พี่ก็จัดให้ลงมาลงมาลงมา
ลงมาเลยลูกมา
ดับเครื่องดับเครื่องเอาอันนี้ลงมา ไข่มุกบอก โอ้ ดีใจ
ร้อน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 
ไม่สั่งเป็นไฟให้ได้ดีใจ
เอ้ยกิน
กลัวว่าจะมีแต่ส้มตำใช่ไหม
เอาน้องไข่มุกนั่งตรงนู้นไป
เพราะว่าเขาคนละรส
ค่ะได้ค่ะ
ใช
น้องดาว่
มันคนละรสอันเนี้ยมันจะรสกลางๆใช่ไหมคะโนเมียมันจะเป็นรสแบบว่าภาคไทยกินได้อีสานกินได้ขายดีตั้งแต่เปิดร้านตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีตั้งแต่เปิดร้าน
อื
เป็นตัวแรกพูดง่ายเป็นตัวแรก
ม
ค่ะ
ที่บุกเบิกทำให้ร้านมันดังขึ้นมา
ทีนี้ประเภทส้มตำมีกี่เมนูแล้ว
น่าจะ
มีกี่ไร
ส้มตำน่าจะประมาณ700ยำอีกประมาณ400มันประมาณ1,200อ่ะไอ้ตอนเนี้ย
ปา ดเอา
มันมาจากไหนมันสามารถทำได้ยังไงอ่ะ
มันแตกลูกแตกหลาแล้วมันพูดง่ายๆว่าค
เนาะน้องทำงานเนาะ
ขอชิมก่อนอันดับแรก
อนเซ็ปต์ของหนูคือรวบรวมจากทั้งประเทศไทยและลาว
อ่าอ่าอ่า
อย่างลาวเนี่ยก็ไปหมดปากเซเวียงจันทน์หลวงพระบางแล้วเขามีส้มตำตัวไหนเด่นเราก็เอามา
จะ
อย่างไทยถ้าไปหนูไปอีสานทุกจังหวัดเลยแล้วก็ไปดูว่าจังหวัดไหนมีอะไรเด่นที่มันแตกต่างจากปกติเราก็เอามาที่จริงตำน้องแดงเราก็มีนะของเชียงคาน
จะ รอเชียงคาน
น้องแดงเชียงคานก็มีเนี่ยไม่ได้สั่งมาเฉยๆแล้วอำนาจเจริญที่สั่งมาให้เนี่ยคือลูกค้ากินแล้วติดมากติดใจอะแบบ ไม่ต้องโฆษณาเยอะเลยอะแบบมันแปลกเดี๋ยวจะรู้ว่ามันหน้าตาเป็นแบบไหนแต่ค่อนข้างรส
อื ม มันยังไม่มาใช่ไหม
ใช่มันยังไม่มา
มันยังไม่มา
ใช่
เราลองทุกอย่าง
เอาโอ้ยบ้านะ
เต็มที่เลยเราน้องดาวเต็มที่นะจ๊ะ
พี่ตรงนี้ไม่พูดอะไร
ไม่ต้องพูดเลยจ้าเต็มที่
เพราะว่าพูดไม่ได้แล้วอร่อย
พูดไม่ได้แล้วเอา
กินเลยวันนี้พี่เลี้ยง
ซิมซิมซิม
แซ่บมาก
โอ้มันคนละรสจริง
อะไรเนาะบ้าเนี่ย
อันนี้เล้งแซ่บค่ะ
ๆที่รัก ต้องถ่ายคนด้วยนะ
จ้า
ไปไม่ถึงแล้ว
เป็ดแล้วก็เล้งปาด พี่น้องครับ
อันนี้เล้งแซ่บ
เล้งเล้ง
ขายดีเหมือนกัน อันนี้79 บาทเอง
ยอด
น้องดาวซดน้ำด้วย
นะพี่
โอ้
เยอะไหมคะ
เยอะเยอะ
เนี่ย79 บาท แบบมันคุ้มค่าแล้วเป็นเล้งที่แบบเนื้อเยอะไง เนื้อเยอะ แล้วอันนี้เป็นปากเป็ด
โอ้ยน้องดาว มันสามคนนี้มันน้อยไปเนาะ
ครับครับ
มันต้องประมาณสัก
<laughs>
หกเจ็ดคนเดี๋ยวโอ้ยลืมชวน
เอาล่ะพี่น้องครับ
อันนะเอานะเนาะน่าจะชวนเพื่อน
ชิมมันก็เด้อบ่านี้
ยินดี
มาอีกแล้วครับพี่น้องคุณนุชมีอะไรบ้างครับ
อันนี้ยำมะม่วงปูม้าค่ะ อันนี้สายไทย สายไทย
สายไทย
อืม
ยำบักม่วงปูมาพี่น้อง
ปูม้าเราก็เป็นปูม้าจากระนองเลยนะ
โอ้
ไม่ใช่ปูม้าฟิตที่แบบที่เราขายทั่วไปบางทีเขาขายถูกพี่ไม่แต่ว่าปูม้าฟิต
เออ
ค่ะ
ห้องเย็น อันนี้ปูม้าสดจากใต้
อืม
ราคาต่างกันเท่าตัวหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ารสชาติถ้าได้กินจะรู้ว่าเนื้อมันสดมันจะนุ่มมันจะไม่เหม็นน่ะ
ค่ะ
แล้วเนื้อมันคนละแบบ
สุดยอดสุดยอด โอ้ยพี่น้องนี่ครับอีกอันหนึ่งตำหลวงพระบาง
พระบาง
เบิ่งเส้นเบิ่งเส้น
เราอยากรู้เมนูนี้เท่าไหร่คะ
หนูจำไม่ได้
เส้นมะละกอเส้นมะละกอ
<laughs> หนูไม่ค่อยได้คิดตังค์มีแคชเชียร์คิด
อืม
เส้นมะละกอพี่น้องครับ
110 บาท
ตำแบบหลวงพระบาง
เราจะได้รู้ไงคะเราจะได้เออเขาเรียกอะไรนะ
เนี่ย
โชว์
เมนูนี้135 ค่ะ
เรา
อืม มาเลยเลย
ก็แพงดอก
ไม่แพง
ที่วางเงิน
ปูสด
จานใหญ่นี้129อันนี้ 89
ได้ตื่นหนึ่งบอกว่างั้น
อืม
เอ้ย
อันนี้ก็ร้อย
อืม
จานละประมาณ100ต้นๆอ่ะพี่แต่ว่า เยอะแต่ถ้าสมมติไม่ใส่ปูนี่75เองนะปริมาณเท่านี้แหละแต่แค่เอาปูออก
ค่ะ
อย่างเรา120กว่าบาทเพราะว่าเราแพงปูขึ้นมาไง
ฮะ เอาอะไรนะ
ที่หนูบอกว่ามันเป็นปูใต้
ครับ
มันก็จะแพงกว่าปูฟิต
นี่
เอาละเด้อพี่น้องกินก็เด้อวันนี้เด้อ
เด้อบ่เอาน้ำแล้ว
เอา
ไม่คุยแล้วค่ะ
ขอบคุณครับหลายหลายหลายมื้อนี้โอ้ยมีหอดตำหลวงพระบาง สุดยอดเลยเรื่องตำ
โอ้ ย
เอาละครับ
เอาให้สะใจเนาะ
เอาอะไรก่อนล่ะ
เอาให้สะใจ
เอาเดี๋ยวจะค่อยกินก่อนจังค่อยว่ากันต่อฮะ
ครบยังเนาะยังไม่ครบนะเนี่ย ยังขาดยำคอหมูทอดอีกจาน
ยังมี อีกเหรอ
ใช่มันเป็นเมนูที่แบบว่าต้องกินอ่ะไอ้ที่สั่งมาให้นี่คือแบบมาแล้วมันต้องกินอ่ะ
เอา ต้องกินต้องกิน
คุณค่ะ
จ้ะ
ขออนุญาตค่ะ
ปากเป็ดแล้วครับ
ค่ะคุณนาทานเป็นไหมเนี่ย
เอา เป็น
ฮะ
เอาข้างนอก
เอานักจนไม่มีที่จะวาง
ตอนแรกหนูจะให้เอาโต๊ะนั้นด้วยค่ะโต๊ะเล็ก
<laughs>
เพราะว่าเรามาแค่นี้เราจะเอาโต๊ะเล็ก
อ๋อเหรอ
หนูคิดว่าหนูจะเอาโต๊ะเล็กไงตอนแรก
เอาละครับพี่น้องซิมซะก่อนเนาะ
อ่า
มาใหม่อีกแล้วพี่น้องมาใหม่อีกแล้วเมนูยังก่อน
เนี่ยเพิ่งรู้นะว่าอำนาจเจริญ
ถ้าได้ไปนะใช่ร้านดังของเขา
เขาจะเป็นแบบนี้ ดั้งเดิมของเขา
ก็บ้านน้องเขาดี
อันนี้คือสูตรอำนาจเจริญ
ใช่
ตอน ไม่
เป็นมะม่วงกับมะละกอ
ดั้งเดิมของเขาจะเป็นแบบนี้
มะม่วงกับมะละกอ
แต่อำนาจเจริญแท้ๆมีเฉพาะมะละกอแต่หนูว่ากินแล้วปุ๊บเฮ้ยมันต้องใส่มะม่วง
อ๋อ มะม่วงหน่อย
อืม
หนูก็ใส่ลงไปกลายเป็นลูกค้าชอบมะม่วงมากกว่ามะละกอตอนเนี้ย
โอ
อ้าว้
เอา
แล้วมะม่วงมันมีตลอดเหรอคะ
ลองดู
มีตลอดค่ะเรามีมะม่วงที่มีตลอดตลอดอะไรนะทั้งปีอ่ะ
อืมอืม
จะเป็นมะม่วงพันธุ์ที่มันไม่เปรี้ยวมากไม่ใช่น้ำดอกไม้อ่ะน้ำดอกไม้คือเปรี้ยวเกินไป
อุ้ยน้ำดอกไม้
อันนี้ก็จะแบบว่าเปรี้ยวรองลงมาเปรี้ยวเปรี้ยวมันมัน
น้ำดอกไม้เปรี้ยว
ไม่ยังอีกหรอบัดนี้
ประมาณ
อืม
นี่น่าจะ
แต่เรา
<laughs>
สุดท้ายนะ
ขอสงวนมะม่วงไว้เนาะ
ครบยัง
ครบแล้ว
ใช่ไหมคะขอสงวนมะม่วงบ้างไม่บอก
ยำคอหมูทอดค่ะ นี่จานนี้ตอนนี้กำลัง
โอ้
number one ของตอนนี้เหมือนกันหนูถึงได้บอกมัน
สุดยอด
น้องนะ
เลือกไม่ได้นะไม่รู้จะเอาจานไหนให้ทานค่ะ
ตายแล้วน้องไม่รู้ไม่ได้อะไรบ้างเลยเหรอลูก
อันนี้คือ
ใช่
น้องไข่มุกทานคอหมูทอดไหมที่ไม่ยำอ่ะมีนะ
ไม่ได้ ไม่ได้สนใจอะไรเลยเต็มหน้าเลย
อย่างนั้นแหละ
เป็นไฟอย่างเดียวได้เลย
ใช่
สุดยอดอุ้ยอันนี้ก็แซ่บ
นี่อ่ะ
ไม่ได้สนใจเพราะฉันไม่
อันนี้ยำจานนี้จะไม่ปลาร้านะคะพี่ใหม่ลองชิมรสแบบไม่ปลาร้า
จ้าเพราะว่ามันเป็นหมู
ไม่ปลาร้า
ใช่นี่จริงๆจะปลาร้าก็ได้จริงๆถ้าขายดีกว่าปลาร้าขายดีกว่า
อืม อ๋อครับผม
ขายดีกว่าแต่ว่ามันมีทั้งปลาร้าทั้งไม่ปลาร้าอย่างเงี้ย
นัวติดปาก
และหนู
ปลาร้าเราก็ทำเองอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ปลาร้าเราต้มเองค่ะมิกเองแต่ไม่ได้หมักเอง
สุดยอดสุดยอด มาแล้วพี่น้อง
โอ้หมักคงไม่ไหวแล้วค่ะ
ลองชิมเด้อนี่เด้อ ยอดสุดยอดอ่ะ
อืม
อืม
เป็นไงพี่ไมค์รสมันก็ไปอีกรสนึง
เอาซิมเบิ่งก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องหิวแล้วบาดเนี่ย
แต่ชอบเปล่าแนวนี้แนวกะปิ
โอ้ยหลากหลายอีหลี
แต่
มานั่งกินด้วยกันสิ
กะปิผสม กะปิผสมปลาร้า
ไม่ไหวแล้วเยอะมาก
ใช่ กะปิปะ
ขายอยู่ลูกเอาลง
อีหลากินยังลูก
หมูจ้ะ
หมู
หมูทอด
หมู
ข้าวหมูทอด
คอหมูทอด
หมูอะไรครับ
ข้าวหมูทอดค่ะ
คอหมูทอด
แซ่บมาก โอ้ my god
แซ่บบ่
โอ้ my god เลยอ่ะ
ชอบมากค่ะ
อยู่ร้านไหนเนี่ย
ร้าน
นี่ไง
ส้มตำ
พาเพลิน
ส้มตำส้มตำพาเพลิน
ส้มตำพาเพลินค่ะ
คุณนุชเพิ่นเฮ็ดมาให้ร้าน โอ้ยกินข้าวหมักใหญ่นึงพี่น้องเลยเอาลากินแซ่บหลายเพิ่นว่า ยอมรับเลยส้มตำพาเพลิน
อยากบอกว่าจะลดหุ่นใช่ไหมลูกลดไม่ไหวแกจะกินไก่กินไข่
ปิดท้าย
อันนี้กินได้น้องกินได้
ปิดท้ายเป็นของหวาน
โอ้ my god อะไรเออมันร้อนเหรอ
เราว่ามันร้อน
ตำผลไม้
ทำไมเหรอลูกมันร้อนเหรออร่อยมาก
ตำผลไม้
เอาข้าวไหมลูกเอาค่ะเอา
ตำผลไม้แหละครับ ขอบคุณมากวันนี้น้องนุช
ขอบคุณค่ะ
จัดสรรมาให้อ้ายยังมีอีกหลายมันว่า เดี๋ยวโอกาสหน้า
มีอะไรไอ้กินยังไม่ถึง1 ใน 100มันมีพันเมนูไอ้กินไปกี่เมนู
ใส่พันเมนูไหม คิดยังไงคิดเมนูส้มตำเป็นพันเมนูได้นี่
มันก็พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปอ่ะไอ้
จ้าจ้า ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
เอาฝากร้านฝากร้าน
ก็ร้านมี3สาขานะคะ ถ้า2สาขาแรกจะชื่อส้มตำพาเพลินจะมีอยู่ที่พระประแดง ก็คือแถวแถวผู้ในนะคะถนนสุขสวัสดิ์สาขาที่2อยู่ที่อุดมสุขนะคะสู่อุดมสุข58เข้าซอยนิดนึงนะคะ
ครับ
แล้วก็สาขาที่3จะชื่อว่ายำพาเพลินจะอยู่ที่บางแคใกล้ๆเดอะมอลล์บางแคค่ะ
นอน
ขอบคุณมากครับมีส่งทางนี้ด้วยใช่ไหมครับ
มี 3 ที่ มีส่งก็มีส่งไลน์แมน
แซ่บ อร่อย
แล้วก็
โอ้ my god
วินมอเตอร์ไซค์สำหรับสาขาสุขสวัสดิ์ก็จะมีวินมอเตอร์ไซค์ด้วย
ว่าจะบ่เอา
ค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณน้องนุชมากส้มตำพาเพลิน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณแม่น้องไข่มุกด้วย เป็นยังแม่ตายืนๆจากนอนหรอครับรถมานอนมาเนี่ย
อันนั้นตื่นแล้วเหรอ
ไหวอยู่ไหวอยู่
เออ ขอบคุณพ่อน้องเพลิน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 ลี่
พัลลี่พัลลี่
เพลินลี่โอ้ย
ตื่นแล้ว
นั่นน่ะแก้มนะ
ทำไมหลับตื่นเร็วจังล่ะคะ
เฮ้ย นั่นน่ะเฮ้ย
ยังยุ่งอยู่